เอาละครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ขอต้อนรับเข้าสู่ NEOClub ที วี กับเมือง City Neo City เออ Neo City แล้วก็กับความแหลกที่เพิ่มขึ้นนะครับผม <laughs> เนื่องจากว่าเมืองมันก็ใหญ่ขึ้นแล้วนะ มันก็จะมีอาการแหลกๆนิดนึงนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะ โอเคมา เรามาต่อกันเลย กับคลิปนี้นะครับผม ผมสังเกตว่าเออตรงเนี้ยวัตถุดิบมันไม่พอนะครับผม การนำเข้ามันช้า ซึ่งผมจะเออ <coughs> ทำไอ้รางรถไฟนะครับผม รถไฟขนส่งวัตถุดิบนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วผมต้องซื้อที่ข้างบนนี้นะครับผม โอเคมา นี่ซื้อเลย เหลืออยู่หมื่นเจ็ดนะครับผม โอเคเราผมซื้อที่ตรงนี้ เออเดี๋ยวผมขอขยายบ้านประชาชนก่อนแล้วกันนะ เพื่อให้แบบว่าเรามีเงินทุนเยอะขึ้นนะครับผม สิ่งที่ผมจะใช้คือถนนสี่เลนนะครับผม เราจะใช้เป็นถนนใหญ่เลย ราคาหกสิบทับถึงช่องนะครับผม โอเค ต่อจากนี้เลยนะ สองพันสี่ ตรงนี้จะว่าเหมือนกับว่าจะเป็นเมืองใหญ่นะครับผม เขตย่านคนรวย ประมาณนี้ โอเค เป็นถนนแบบสี่เลนเลยนะครับผม มันก็แบบเดียวกับตัวนี้นะสี่เลน เพียงแต่ว่ามันจะใหญ่กว่าแล้วก็สวยกว่านะครับผม โอเค ผมลงบ้านก่อนเลย อ่ะ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป แล้วก็เรื่องของน้ำวางไป ถ้าจะให้ดีนะครับผม เราอย่าวางแบบนี้นะ มันไม่คุ้มนะ ให้วางแบบนี้ เห็นวงมันไหม ให้มันอยู่แบบ เออ ยาวๆหน่อย ก็ดีนะครับผม เพราะว่ามันจะแบบไม่เปลืองพื้นที่นะ โอเค ประมาณนี้ ตอนนี้เงินเรา หมื่นห้าพัน เสร็จแล้ว ผมจะ อ๋อ ยังไม่ได้ อันนี้สถานีขนส่งผู้โดยสาร แล้ว แล้วสถานีอันนั้น อ่า อยู่นี่ ผมจะเอาตัวนี้นะครับผม สี่หมื่นห้าพัน เอ้ย ไม่ใช่ตัวนี้ ตัวนี้ หกหมื่น นะครับผม สถานีถ่ายสินค้านะครับผม ขนส่งสินค้านะฮะ เพราะเนื่องจากว่านี่ อันนี้น่าจะไม่ค่อยมีคนใช้ไปซื้อ เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวผมจะลองนี่แบบนี้แหละฮะ เพิ่ม สถานีรถไฟเข้าไปนะครับผม เพื่อที่แบบว่าจะให้มัน นำสินค้าออกไป จัดจำหน่ายที่ต่างเมืองนะครับผม อ่า อันนี้เต็มว่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวผมลบอันนี้ทิ้งนะ อ้าว ลบไม่ได้อ่ะ อ๋อ หยุดก่อนนะครับผม เอาตัวนี้ทิ้งละ อาคารยังไม่มีที่วาง เอ้า ทำไมลบไม่ได้อะ เปิดหน้ามา ลบไม่ได้ <laughs> จะลบทิ้งเท่าไหร่ ลบไม่ได้ จริงๆนะ ถ้าเอาตามหลักความเป็นจริงคือ ไอ้พวก ขยะพวกนี้นะครับ ไม่ควรมาอยู่ในอุตสาหกรรมนะ น่าจะให้ดีน่าจะต้องไปอยู่แบบไกลๆเลยนะผม เป็นส่วนของโซน ขยะโดยเฉพาะนะ ขอลบแป๊บ ตอนนี้ก็ รอ ทางด้านของเงินก่อนนะครับผม ซึ่งเงินเรายังไม่พอนะ ตอนนี้ก็มีบ้านผุดขึ้นมาบ้างแหละ ขอต้อนรับเข้าสู่ Neo City เมืองที่ความกระตุกอันดับหนึ่ง โอ้โห ดูน้ำเสียครับ นี่ขนาดมีเครื่องบำบัดแล้วนะฮะ ดูน้ำเสียดิ อยู่จะทำยังไงกับมันดีวะ ไอเรื่องน้ำเสียนี่แย่แย่ เพราะผมก็กลัวว่ามันจะไหลมานี่นะ ถ้ามันไหลมานี่ก็โดนประชาชน ก็ป่วยเป็นไข้กันอีกนะครับผม หรือว่าผมจะย้ายดีวะ ย้ายไปไหนดี จริงๆผมอยากทำเป็นแบบว่า เออ ขุดเป็นเหมืองนะครับผม แล้วก็ปล่อย ไม่ใช่ขุดเป็นเหมือง ขุดเป็น เออ เขาเรียกอะไรอะ ไอเขื่อนนะครับผม แล้วเราก็ใช้น้ำเสียเนี่ยช่วยในการผลิต เพราะผมเคยทำแบบนั้นอยู่นะครับผม ตอนนี้ประชากรตายกันเป็นเบือเลยนะ <laughs> ตายกันเพียบเลย เออ ตรงนี้มันน้อย วางงี้ได้ไหม อ่ะ เอาไปอันหนึ่ง ก็คือ เผาศพแล้วครับผม ตอนนี้ต้อง บริการรถเผาศพนะครับผม รถเก็บศพ ซึ่งนี่เพียบเลยเห็นปะ นี่ นี่ แล้วก็นี่อีก อันนี้ก็ล้างแล้วนะครับผม เมืองเราจะรุ่งไหมเนี่ย จะรุ่งหรือจะร่วงก็ดูกันอีกทีนะครับ แต่ตรงนี้ผมว่าไม่น่าจะรุ่งแล้ว ตรงเนี้ย ดำปีเลยอะ โอ้เดี๋ยวผมต้องไปหาวิธี ไอ้วิธีแก้ไขน้ำเสียนะครับผม ไม่ให้มัน สกปรก แบบนั้นนะครับผม แล้วก็ไม่รู้ต้องทำยังไงนะ เพื่อจะแก้ไขมัน ยังงงๆอยู่ แต่ตรงนี้ก็ ตรงนี้ก็ไม่น่าตั้งนะครับผมบอกเลย เอามาตั้งใกล้โรงงานเนี่ย แบบเนี้ย เราสูบน้ำดีไปให้ประชาชนเนี่ย มันก็ไม่น่า ไม่น่าตั้งละ ต้องคิดวางแผนให้ดีๆนะครับผม ตอนเราตั้งแรกๆ แล้วดูแล้วเก็บขยะดิ โคตรเยอะ เพียบ เยอะจัด เออ สวนสนุก มันวางอันนี้ไม่ได้อะ ทางเข้าอะ สร้างพื้นที่สวนสาธารณะ หรือว่าผมต้อง เออ ไอ้นี่ก่อนปะ ลองดูนะ ผมอยากสร้างสวนสนุกอะ ตอนนี้อยากสร้างสวนสนุกมากเลย ปึ๊บ ลงพื้นที่ก่อน แล้วก็ เออ อยู่ไหน อันนี้เหรอ ระบบพึ่งพาอาศัยตัวเอง สินค้าพื้นเมืองและออร์แกนิก เขตพื้นที่แหล่งท่องเที่ยว นี่ปะ อ่ะ ลองดูนะ ว่าได้ไหม ไม่ได้ครับ แล้วต้องลงอันไหนอะ พื้นที่สวนสาธารณะ มีใครรู้บ้าง อันนี้วิทยาเขต อันนี้เครื่องบิน อันไหนวะ นี่เหรอ อ๋อ นี่ไง พื้นที่สาธารณะ อ่า โอเค โอเค ขอลบแป๊บ แล้วก็ อันนี้อะไร ลบเขตพื้นที่สาธารณะ อ่า โอเคครับ น่าจะได้แล้วนะ มาแล้วครับ สวนสนุก ตอนแรก part นี้ไม่คิดว่าจะได้สร้างสวนสนุกนะ <laughs> แหล่งท่องเที่ยวของเมืองเรานะครับผม สวนสนุก ได้แล้วนะครับผม นี่ พื้นที่ไม่ว่างเหรอ ก่อสร้างถนนตัดเข้ามาก่อนนะครับผม ถ้าผมสร้างตรงนี้มันติดแน่นอน เชื่อปะล่ะ งั้นเอาแค่ตรงนี้นะครับผม ก็คือแบบให้รถมันวิ่งเข้ามาทางเดียวนะ ง่ายๆ อ่า นี่ครับ ปึ๊บ ได้แล้ว โอ้โห งงอยู่ตั้งนาน มา มาเริ่ม อภิมหาสวนสนุก นี่ เราก็วาง วางนี่เลยครับ เป็นทางให้ประชาชนเดินมาเที่ยวเล่นสวนสนุกของเรานะฮะ เข้ามาอย่างแรกเลยเราก็ต้องมาเจอกับ เอ่อ พวกบูธขายของปะ ที่สวนสนุกรอบสาม บ้านผีสิง เราต้องวางอะไร อ๋อ เราต้องเพิ่มพื้นที่สวนสนุกให้มันกลายเป็นระดับสามนะครับผม ตอนนี้เรา มันอยู่ระดับไหนอะ เราต้องสร้างไปก่อนเรื่อยๆป่ะครับ ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ มันต้อง วางอะไรได้บ้างตอนเนี้ย พาซ่า วางได้แค่พาซ่านะครับผม โอเค วางไปก่อนนะฮะ แล้วก็อันนี้อะไร ประตูหลัก อันนี้ก็ประตูหลัก พาซ่า อันนี้ คาเฟ่ เสร็จแล้วก็คาเฟ่ครับ เออ คาเฟ่ แล้วก็ร้านขายของที่ระลึก นี่ครับผม ขาเข้าขาออกเราต้องมีนะครับ ห้องสุขา ห้องส้วม ขาดไม่ได้เลย บูธเกม บูธผมจะเอาเป็นแบบนี้นะ เออ หันแบบนี้ครับ อย่างนี้ อย่างนี้ อ่า แล้วก็ ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้วะ เดี๋ยวนะ เอ้ย จริงๆมันหันชนกันได้สิ เราต้องกดตัวไหนวะ อ๋อ ใช่ไหม ไม่ใช่ เดี๋ยวนะ มันหันตัวไหนอะ อ๋อ ช่างมันก่อนนะครับ เอาแค่นี้ก่อนก็ได้ โอเค นี่เห็นไหมฮะ เริ่มมีคนมาแล้ว มีประชาชนมาแล้วนะครับผม เราก็จะมีรายได้จากสวนสนุกตรงนี้นะครับผม อ๋อ นี่ไง เจอแล้ว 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 เออ หาแล้ว หาอยู่ตั้งนาน มันมาเข้า เขามาเข้าบูธ บูธเกมกันปะ บูธลี โอเค เอามา มาประกบคู่กันนะครับผม มันก็จะได้เป็นแบบนี้ สวยนะครับผม แล้วก็อันนี้คือ ม้าหมุน หมุนติ้วติ้วนะครับผม อ่า นี่ สถานที่ท่องเที่ยวและ แหล่งความบันเทิงของเมืองนี้นะครับ อันนี้ผมเอาไปรถทางเดียวดีกว่าวะ เพราะว่ามันจะได้แบบ ไม่ติดกันอะ รอก่อนนะ ถนนเดินทางเดียว เอ้าไม่ได้เหรอ ถ้างั้นก็ โอเคได้แล้ว แล้วก็วนออกมานะครับผมนี่ ตรงนี้ก็จะเป็นร้าน ขายของนะฮะ รอบๆเลย ขอรอแป๊บ มันไม่ติดกันอะแป๊บนึงนะ อ่ะขอลบไปก่อนนะครับผม แล้วก็วางใหม่เอาเป็นตัวนี้ดีกว่าตัวนี้เล็กอะไม่เอาเอานี้ โอเค แล้วก็ ถนน ปึ๊บเรียบร้อย อ่านี่ครับ ก็จะมีร้านค้าผุดขึ้นมานะครับผม แล้วก็ อันนี้คือ คาเฟ่แห่งที่สอง เชิญเลยจ้า อ่าหมดแล้วนะครับผมอันนี้ต้องรออัพรอมัน อัพก่อนนะฮะอันนี้คือของตกแต่งนะครับผมอันนี้ตู้ตู้เกม ตู้เกมตู้เกม <laughs> จะไปวางตรงไหน โอเคเอาแค่นี้ก่อน นะครับ เดี๋ยวค่อยเราค่อย ขยับขยายไปเรื่อยๆนะครับผมตอนนี้เงินเราก็ห้าหมื่นห้าหมื่นหกแล้วนะฮะ โอ้ผมว่าการขนส่งน่าจะเริ่มเพียงพอแล้วเพราะว่าเริ่มหายแล้ว จริงๆถ้าเราไม่ลบมันก็จะเออมันก็จะมี ตัวอาคารหลังใหม่ขึ้นมานะครับผมเพียงแต่ว่ามันก็จะใช้เวลาหน่อยนะ มันแล้วแต่บางช่วงนะครับผม อันนี้ก็อ่าเริ่มหายแล้ว เพราะว่าเริ่มมีคนซื้อไปใช้เยอะแล้วนะครับผม สวนสนุกเรายังมีแค่นี้ครับผมยังเป็น เขาเรียกว่ายังเป็น ก้างอยู่นะครับผมเป็นก้าง โอ้บวก เจ็ดพัน แล้วนะฮะดูดิฮะ เพราะว่าเราได้รายรับจากสวนสนุกเพิ่มขึ้นมานะครับผมนี่เห็นไหมเงินก็เลยบวกเข้ามานะครับผม สุดยอดสุดยอด แล้วก็ ผมขอลงรถไฟก่อนเลยนะครับผมเพื่อแบบว่าการขนส่งที่ดีนะครับผม โอเครถไฟนะฮะแล้วเราก็ รางรถไฟ มาทางนี้ผมจะให้มันขึ้นมาครับนะผม แล้วก็เลาะ เอาเป็นถนนเอาเป็นถนนโค้งดีกว่า โอเค แล้วก็ยาวมาเลยนะครับผม เงินไม่พอ รอแป๊บ โอ้ เป็นหมื่นเลยอะ เป็นหมื่นเลยครับผม รถไฟเราอยู่ตรงนี้นะครับผม อันนี้ผมก็จะให้มันเข้ามาทางนี้นะ แล้วก็ ให้มันโค้งออกมานะครับผม แล้วก็ขึ้นมาข้างบน โอเค เพื่อความสวยงามนะครับผม ให้มันมีแบบ เออ มิติในการโค้ง โค้งมนหน่อยนะครับ เพื่อที่แบบว่ามันจะได้แบบ ดูเป็นแบบรถไฟวิ่งจริงๆนะ อือหือ แดง ติดครับติด เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง อ้าว ไม่ติดนี่หว่า <laughs> ติดแล้วนะครับผม มันน่าจะติด เอ่อ ตัวทางโค้งมันนะ งั้นผมเอา มาตรงนี้ แล้วก็ ปึ๊บ ให้มันมีแบบโค้งๆมาหน่อยนะครับผม โอเค ก็ยาวมา ตอนนี้ขาดเงินนะครับผม ขาดหมื่นหนึ่งนะครับผม รอแป๊บ รอเงินเข้ามาก่อนนะ เราจะมีรถไฟใช้กันแล้วนะครับผม สำหรับเมืองนี้ ตอนนี้เรามีแหล่งท่องเที่ยวก็ต้องมีย่อมมีนักท่องเที่ยวเข้ามานะครับผม ขั้นต่อไปเราก็จะเป็น เอ่อ ตรงนี้ผมก็จะวางเป็นสถานีรถไฟของผู้โดยสารนะครับผม ชานชาลาผู้โดยสารนะฮะ จริงๆทางรถไฟเข้ามันก็ต้องมีทางรถไฟออกเลยนะ งั้นผมขอนี่ก่อนแล้วกันนะ ปึ๊บ อ้าวไม่ได้อะ ถ้าเข้ามา เอ่อ เอาลงไปข้างล่างดีไหม อ่ะโอเคเอาลงไปข้างล่างแล้วกันนะ แล้วก็ มาทางนี้แล้วก็ขึ้นมาแล้วก็มาขึ้นนี่ โอเคนะครับผมก็จะมีสองฝั่งแล้ว ผมใต้ดินอันนี้มาจากเส้นนี้แล้วถ้ารถจะออกมาเป็นเส้นนี้ก็ได้นะครับผม สวยเลย สวยเลยนะครับผม ที่ไม่สวยตอนนี้ก็คือเงินนะครับผม ตอนนี้เงินไม่สวยบอกเลย ดูครับมีประชาชนเข้ามาไหม แปดคนอันนี้ แปดคนนะครับผม เนื่องจากว่าเออมันยังแบบอุ้ยมีคนตายเลยว่ะ อะไรเนี่ย เล่นสวนสนุกกันจนตายเลยเหรอ มันจะสุดเกินไปแล้วนะ <laughs> ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วเออ ถ้าเขาจะมาสวนสนุกมันก็ต้องมาวนเส้นนี้เหรอ เออ งั้นถ้างั้นถ้างั้น อ่ะผมทำเป็นเหมือนกับว่าจุด ยูเทิร์นรถนะครับผม เอ้ยไม่ได้ดิยูเทิร์นตรงนี้ไม่ได้ ถ้ายูเทิร์นตรงนี้มันไอ้นี่นะ มัน เขาเรียกอะไรมันไม่ถึงกันเนี่ยยูเทิร์นบนสะพานแม่งเลย เออนี่จุดยูเทิร์นรถนะครับผมอ่า พอจะมาเขาจะมาเลี้ยวนี่แล้วก็ยูเทิร์นแล้วก็ลงนี่นะครับผมไปออกนู่นนะ เห็นไงต้องมีจุดยูเทิร์นนะครับผม แล้วมันก็มีโจรนะฮะโจรโจรห้าร้อย สถานีตำรวจหมื่นสอง โป๊ะเอาไว้ตรงนี้ ยังไม่ได้สักทีรางรถไฟผม ต้องมีเจ้าหน้าที่ตำรวจ แต่มันก็ไม่มันอยู่นี่เลยมันก็วิ่งไปไหนก็ไม่รู้ อะไรเนี่ยซอย ทอมพอสเหรอ อันนี้สิบเอ็ดคน yes แกนซิตี้หมื่นสี่นะครับผมอัปเดตมาโรงงาน พลังงานแสงอาทิตย์นะครับผม นี่ถ้าอันนี้คือรถไฟฟ้า อันนี้สนามเบสบอลอ่าได้แลนด์มาร์คใหม่แล้วสนามเบสบอล เดี๋ยวเราต้องหาที่ลงแลนแลนด์มาร์คนะครับผม ตอนนี้ขอเพิ่มเงินภาษีหน่อยนะ ไหวไหม สิบสองเปอร์เซ็นต์ แค่นี้แหละ ถ้ามันไม่ไหวมันก็จะขึ้นบอกนะครับผมว่า <coughs> ภาษีแพงนะครับผม ประชาชนก็จะ ไม่ชอบนะฮะ นี่ผมขึ้นเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะเดี๋ยวเราดู ว่าประชาชนจะบ่นว่าภาษีแพงไหมนะครับผม เวลาขึ้นก็ให้ขึ้นทีละเปอร์เซ็นต์เอานะครับผมอย่าขึ้นเยอะนะฮะมันไม่ดี เดี๋ยวประชาชนย้ายหนีหมดนะครับผม มาได้แล้ว ปื๊บ ไฟขาดไหม ขาดว่ะไฟดับ <laughs> ดับทั้งเมืองเลย ไฟดับไฟดับเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วเราต้อง ยกสูงนะครับผม ปึ๊บโอเค ยกไฟสูงๆแล้วไฟดับฮะ <laughs> โอ้ยไฟดับเกิดทั้งเมือง ตอนนี้เราก็ได้แล้วนะครับผมสำหรับ สถานีรถขนส่งนะครับ แล้วก็ ผมก็อยากลงอันนี้ด้วย เอ่อ สถานีขนส่งนะครับผมเป็นสถานี ของประชาชนนะฮะ เอา ลากมานี่นะ โอเค แล้วก็ตัดเข้านี่ สถานีรถไฟ อ่า อันนี้อะไร อันนี้ก็รถไฟเหมือนกันนะครับผม แต่เหมือนกับว่าจะเป็นรถรางวะ ปึ๊บ โอเค ยิ้มแย้มมีความสุขชอบ อะไรระยะสั้นเกินไป อ่า โอเค นี่เราก็ เอาขึ้นมานี่นะครับผม เฮ้ย มันเกิดเป็นหลุมยุบว่ะ เดี๋ยวนะ มันเป็นหลุมยุบครับ แป๊บหนึ่ง เมื่อกี้มองไม่เห็น มันมืด อ่ะ เอาขึ้นมาก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ เป็นสะพานโค้งเลยทีนี้ <laughs> ไม่เป็นไร เอาแบบนี้ไปก่อนนะครับผม เก้าพัน นะครับผม ตอนนี้ตังผมบวกเข้ามา แล้วก็ในเมื่อมีนั้นแล้วเราก็ต้องมีแลนด์มาร์คใช่ไหมล่ะ อยู่ไหน อันนี้ปะ อันนี้ดิ อันนี้ ที่ว่าการอำเภอ สนาม สองแสนน่ะ โอ้โห อันนี้อะไรอะ คอนเสิร์ตนะครับผม มีคอนเสิร์ตด้วย หกหมื่นนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราค่อยลงแลนด์มาร์คทีหลังนะ อันนี้ขอดู มีอะไรได้บ้าง อันนี้อะไรอะ สวน สถานที่ท่องเที่ยวและพักผ่อน สวนสนุกเรามีอะไรคืบหน้าบ้าง ไม่มีนะครับผม เพราะว่ามันยังไม่ อัปเกรดนะฮะ ต้องรอแป๊บ แต่ตอนนี้เรามีสถานีรถไฟ แต่ยังไม่มีรถไฟมานะ น่าคันนู้นไปละ มีไหม รถไฟ รถไฟจ๋า ทำไมรางตรงนี้มันดูแปลกๆวะ เออ ทำไมรางมันดูแปลกๆ มันเกิดอะไรขึ้น อันนี้ก็ยังไม่มีรถไฟมานะครับผม มันต้องรออีกสักพักหนึ่งอะกว่ารถไฟจะ วิ่งเข้ามานะครับผม เข้ามาในตัวเมืองเรานะอ๋อนี่ไงมาแล้วเห็นปะ นี่รถขนส่งนะครับผม แล้วก็จะมาออกนี่ ดูดิว่าเขาบรรทุกสินค้าไปเท่าไหร่ โอ้บรรทุกร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับผม นี่ มาแล้วครับผมรถบรรทุกสินค้าของเรา มีผู้ใช้บริการเท่าไหร่ ยังไม่บอก อันนี้ สถานีขนส่ง ยังไม่มีผู้ใช้บริการนะครับผม ตรงนี้ล้างอีกแล้ว เนื่องจากว่าน่าจะ ขายของไม่ออกนะครับ ไม่ใช่ขายของไม่ออกดิ วัตถุดิบไม่พอนะครับผม ขึ้นสีแดงๆนี้ใช่เลย และรถก็เริ่มเยอะแล้ว ตรงนี้ผมอัปเกรดเป็นสี่เลนดีกว่ามั้ย ไอ้ตัวนั้นมันอยู่ไหนอ่ะ อยู่ไหน อยู่ไหน อันไหนวะ ถนนสี่เลน อ่า นี่ไง อัพเลยครับ อัพเป็นสี่เลนนะครับผม รถจะได้แบบว่า ไม่แออัดนะครับผม และยิ่งถ้าเป็นสองเลนพวกนี้นี่มันจะมีแบบ พวกมักง่ายนะครับผม รถจอดข้างทางอะไรประมาณนี้นะ มันก็อาจจะทำให้รถติดนะครับผม นะพอผมวางถนนใหม่ไปนี่ไม่มีรถจอดเลยนะ โอเค ประชาชนมีความสุข ผมก็สุขใจแล้ว ซอยโอลิเวอร์ ตอนนี้ยังไม่มีปัญหาใดๆกับเมืองของเรานะครับผม มีแต่ปัญหาตรงนี้แหละ มันขาดแคลนวัตถุดิบ วัตถุดิบไม่พอ และรถก็โคตรติดเลย ตรงนี้เออตรงนี้ผมไม่ได้อัพนี่หว่า เดี๋ยว อัพด้วย ให้มันเป็นสี่เลน น่าเรียบร้อย นี่ขนาดสี่เลนแล้วเนี่ย ยังติดอ่ะ โอ้โห ก็ทางเข้าออกมันมีอยู่ทางเดียวเนาะ มันก็ปกติอยู่แล้วครับ ทางเข้าออก อันนี้แหละ พนักงานไม่มีการศึกษาใช่ไหม นั่นไง ผมว่าผมก็ ทุ่มงบประมาณไปให้การศึกษาเยอะแล้วนะ ยังไม่พออยู่เหรอ นี่มีรถเข้ามาแล้วครับ รถไฟฟ้า รถไฟ ไม่ใช่รถไฟฟ้า รถไฟขนส่ง แต่ยังไม่มี เอ่อ รถไอ้นี่เข้ามานะ รถ รถไฟผู้โดยสารนะครับผม ยังไม่มีเข้ามา มีแต่ขนส่งเข้ามา อันนี้บรรทุกน้ำหนักมาเท่าไหร่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ แซนเวกัส กำลังไปนะครับผม นี่ทางเข้าเมือง โล่งนะครับผม บอกเลยว่าโล่ง ทางเข้าเมืองผมอะ รอบนี้ผมบริหารดีนะ ถ้าเป็นปกติแล้วตรงนี้จะติดยาวเลยเนี่ย พวกเนี้ยขาเข้าขาออก มารอบนี้บริหารตรงนี้ดีนะครับผม แต่มาไม่ดีตรงนี้นะครับผม มาติดตรงนี้ <laughs> มาติดยาวตรงนี้แทน โอ้แย่เลย ดูสิว่า สิบสาม คนก็เพิ่มขึ้นมาอยู่นะฮะ ถ้างั้นแล้ว ผมขอลงอันนี้ด้วย อันนี้คือ สวนสนุก โอเค อ๋อ ต้องติดถนนเหรอ ไม่ได้ ที่จอดรถนะครับผม ปึ๊บ ตกแต่งไปก่อน นี่เค้ก อันนี้คือบอลลูน สวนสนุก สนามบาสเกตบอลนะครับผม โอเค แล้วก็ ที่จอดรถ อ่า เรียบร้อยนะครับผม ก็คือมีที่คนจอดรถมาเล่น สนามบาสนะครับผม มาเล่นบาส ประชาชน happy ผมก็ดีใจ แต่ตรงนี้ อ๋อ เก็บละ <laughs> กำลังจะพูดเลยว่า เออ เมื่อไหร่มึงจะมาเก็บ ประชากรเรา หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยยี่สิบ นะครับผม ก็ค่อยๆเติบโตไปเรื่อยๆนะครับผมกับเมืองนี้ โอเค คลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ เพราะเดี๋ยว เดี๋ยวมันจะยาวเหมือนคลิปที่แล้ว คลิปที่แล้วผมเล่นเพลินเลยอะ ล่อไปเกือบชั่วโมงนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะเป็นจะมาสร้างอะไรก็อย่าลืมติดตามกันไว้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอไปก่อนแล้วครับผม สวัสดีครับ